การบำเพ็ญมีสองทางเลือก ทางหนึ่งคือปลีกตัวออกมา อีกทางหนึ่งคืออยู่ในแดนธรรม เพื่อผู้ที่ตามมาข้างหลัง จะได้มีแสงสว่างนำทาง และต้องทำในส่วนที่เราทำได้ เมื่อยกระดับตนเองขึ้นไป ก็สามารถขอพลัง จากฟ้ามาช่วยเสริมหนุน ถ้าใจเรายกขึ้นมาเป็นแสงสว่าง ก็จะเชื่อมต่อฟ้าได้ และขอเอาพลังของฟ้าลงมาช่วยในงานของมนุษย์ได้ ชีวิตเป็นของเราไม่ต้องให้ใครมาบงการ เราเป็นผู้เลือกเองการเอานรกมาขู่ เอาบรรพชนมาขู่ ล้วนเป็นวิธีการของฝ่ายมืด แสงจะไม่ใช้วิธีแบบนั้น แสงเป็นรักเป็นแสงสว่างมีแต่รัก และให้อภัยไม่ตัดสินผิดถูก ก็คนทั้งนั้นที่เอามาใช้เพื่อคุมกันเองถ้าเราออกมา จงเป็นตัวเองให้ยอดเยี่ยมให้สง่างามเป็นตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำทางผู้คนต่อไป ถ้า เราเป็นแสงสว่างผู้คนก็จะเข้ามาหาเรา เพื่อมาหาตัวเขาเองจากแสงสว่างที่เขามองเห็นจากเราเขาจะรู้ว่าเขาก็เป็นแสงสว่างเหมือนกัน แต่เขาจะต้องมาหาแสงสว่างของเรา เพื่อที่เขาจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองได้